ถ้าร้านไหนมีรสทิพย์แล้วเห็นกิฟต์กวักมือเรียกได้เลยค่ะ ตอนนี้รางวัลใหญ่แจกไปหลายร้านแล้วนะคะ พี่พีทร้านเมื่อกี้ร้านเจ๊หมวยใช่ไหมคะที่สั่งอะไรบ้างคะพี่พีท
ใช่ค่ะ เขาสั่งพริกน้ำตาลค่ะ50 มัดแล้วก็กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวเมื่อกี้ไปเสนอขายมาเจไม่เคยใช้
ใช่ แล้วก็เป็นพริกผัดน้ำมันค่ะ ปกติเจ๊แกก็สั่ง50 มัดเนี่ยอาทิตย์เดียว
อาทิตย์หนึ่งหมดแล้ว
ใช่หมดแล้ว
ก็วันนี้มาพอดีก็เลยมาเลยส่งเลย
ใช่
ถ้าสั่งน้อยนี่ส่งไหมคะ
ส่งให้ค่ะขั้นต่ำตั้งแต่10 มัดขึ้นไปค่ะ แต่ว่าถ้าสั่งน้อยๆเราก็จะมีร้านค้าชำแถวๆนั้นละแวกนั้นให้ไปซื้อได้แนะนำได้หรือเรามีบริการลูกค้าจะให้ไปส่งทางออนไลน์
อ๋อเราก็แนะนำได้
มัดเดียวเราก็ส่งให้ค่ะ
ค่ะ ของรสทิพย์อะค่ะ สั่งน้อยเราก็ส่ง สั่งเยอะสุดนี่มีเท่าไหร่คะที่
200-300 กระสอบเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วพี่ไปส่งที่อุดรมา
อุดรพี่พีชขายที่ไหนมาแล้วบ้างคะ
อ๋อ นู่นนะคะเชียงใหม่เชียงรายภาคอีสานอีสานเหนืออีสานใต้ค่ะภาคกลางปริมณฑลกรุงเทพไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ ไปหมดภาคใต้นี่
ภาคใต้คิวต่อไปค่ะภูเก็ตหาดใหญ่ใช่
ไปมายังคะ ร้านสตรีทฟู้ดที่ภูเก็ตรอเลยนะคะ
ถ้าอยากสั่งสินค้าเจอพีชก็สั่งสินค้าได้เหมือนกันค่ะ
เจอกิฟต์ก็เรียกได้เหมือนกันค่ะถ้าใครอยากลองรสทิพย์กดที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ
<laughs>